ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ เป็นรองคู่เอกครับคู่นี้เปิดมาในยกที่สามนะครับ ฝั่งแดงครับโมฮ็อกครับปะทะกับเด่นพยัคฆ์ครับ ตอนนี้เด่นพยัคฆ์ต่ออยู่ อืม สามช่วงตัวได้มั้งครับ ยกนี้โมฮ็อกต้องเดินแล้วครับ อืมแทงกับหมัดครับแลกกันไป โอ้โดดเข่าลอยเลยครับเด่นพยัคฆ์ แทงขวาโมฮ็อก โอ้โหนี่ยกสามนะเนี่ย โอ้โหนี้ไม่ครบยกหรือเปล่านะครับมาดูกัน แข้งซ้ายครับ โอ้แข้งซ้ายถี่เหลือเกินครับเด่นพยัคฆ์ ดูวงในบ้างครับ แต่ดูรูปร่างแล้วเหมือนว่าโมฮ็อกจะไขมันจะเยอะกว่านะไม่รู้ว่าช่วงท้ายๆจะหมดหรือเปล่านะครับ อืมหลุดอย่างนี้โดนเข่าเลยโอ้ย ดาฟังชัดครับลูกนี้ โอ้โหแข้งขวาสวยครับโมฮ็อก แข้งซ้ายครับ อืมโยนเข่าไปครับดูวงในบ้างครับ อ่าตอนนี้โดนกดไว้อยู่ครับอ่าโมฮ็อก อ่าครับเดินต่อครับ อืมเข่าอีกแล้วครับ ตีโอ้ตี ไอ้โหย ไอ้ ไอ้ไอ้ แหลกไปครับคนละทีครับ อืมโอ้ดูเหมือนเด่นพยัคฆ์จะเน้นกว่านะ อ่า เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สาม อืมหลุดอย่างนี้ต้องโดน หลุดก็ต้องโดน หาไว้ครับเด่นพยัคฆ์ โอ้แม่มียักคิ้วส่งซิกให้กันด้วยนะอ่า โมฮ็อกบอกล้อหลอกเหรอ อืมล้อหลอกเหรอ ไอ้หูยดอกนี้ อ่าพลิกตี โอ้โอ้ย ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับโมฮ็อก หมดยกที่สามครับ เอามาชมกันต่อในยกที่สี่ครับโอ้ โมฮ็อกนี่ตีตื้นมาแล้วตีตื้นขึ้นมาแล้วนะเป็นรองอยู่ห้าสี่ มาถึงก็เปิดแรกไล่แขนเข้าวงในกันเลย ซ้ายครับแทงเข่าสวนครับ ตี ตีโอ้ยวัดพลังปอดกันหน่อยครับ ยกนี้วัดพลังปอดกันหน่อย เสียบ เสียบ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  โอ้ย แลกกันไปครับคนละที ตีโอ้ ตี โอ้คาไว้ครับเด่นพยัคฆ์ เดินต่อหมอก ตี อุ้ยแม่ดึงหลบไม่พ้นครับมีเฉียดปลายคางเล็กน้อยนะ โอ้แต่ยังยืนอยู่ได้ครับหมอก แม่ประมาทไม่ได้นะครับ เดินเร็วแล้วครับ รีบเดินบี้แล้วหมอก ไอ้ มาครับเดินไวกว่านี้ครับหมอก ไปครับ ไอ้ขวาครับ ไอ้โอ้ย เสียบคาไว้ครับ เดี๋ยวพยัคฆ์ถอยอย่างเดียวก็ไม่ดีเหมือนกันครับต้องออกอาวุธบ้างนะ โอ้รัดไว้ครับเหลืออีกห้าสิบวิครับของในช่วงยกที่สี่ครับ สี่ครับ เดี๋ยวพยัคฆ์ คาไว้ครับหมอทำไง โอ้ยหลุดอีกแล้วครับโอ้ยโดนหักเหลี่ยมเททิ้งลงไปครับ แหมยกล้อเลย เสียบ แผ่วไม่ได้ครับโมฮ็อกแผ่วไม่ได้ครับ ขวา เดี๋ยวพยัคฆ์ก็ถอยอย่างเดียวไม่ได้นะถอยอย่างเดียวนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ หมดยกที่สี่ครับ เรามาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับยกตัดสินครับ รองคู่เอกนะครับของศึก มวยไทยพลังใหม่นะครับ เสียหลักเหมือนกันครับเด่นพยัคฆ์ ต้องเดินแล้วยกนี้เด่นพยัคฆ์โอ้ตลอดมาสี่ยกที่ผ่านมานี่ถอยมาตลอดครับ โอ้ยขาไม่ดีเหมือนกันครับโมฮ็อก แอบโดนขาไปนี่มีอาการอุ้ยศอกสวน โอ้ อย่าบอกว่าน้องยกนี้หรือเปล่า ไปครับเดินต่อครับเด่นพยัคฆ์ ดักแทงเข่าสวยครับโมฮ็อก อ่าดูลีลาครับ ดูเหมือนโมฮ็อกจะมั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับโมฮ็อก โอ้ตอนแรกผมคิดว่าจะหมดนะครับโมฮ็อก เพราะว่าเดินแรงตั้งแต่ยกแรกเลย ดูครับโชว์แล้ว โอ้ดูเหมือนพี่แกจะมั่นใจแล้วนะครับว่า ดูครับออกมาโชว์เก็บอาวุธแล้วครับโมฮ็อก โอ้เด่นพยัคฆ์มาเดินในยกสุดท้ายนะผมว่าน่าจะไม่ทันนะครับ ต้องหวังนับหวังน็อกเลยทีเดียวนะครับเด่นพยัคฆ์ อืมดักเข่าสวยครับ โอ้กาด กาดอย่าตกนะครับโมฮ็อก โอ้อย่ามั่นใจเกินไปครับอย่าประมาทนะ โดนมานี่หล่นมามีอาการนี่เกมพลิกเลยนะครับ กัดฟันทนหน่อยครับอีกสามสิบวินาทีครับ สี่ไปครับโมฮ็อก ถ่วงเวลาไว้ก่อนครับ โอ้ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับไฟนี้สำหรับเจ้าโมฮ็อกนะครับ แม่มีล้อหลอกด้วยครับ หมดยกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมา ดูคำตัดสินกันครับว่ากรรมการจะชูมือไป ให้ใครเป็นผู้รับชัยชนะไปนะในไฟนี้ โอ้ดูครับมั่นใจจัดเลยครับ นี่ครับแล้วก็กรรมการท่านสุดท้ายครับ ชูมือไปที่ เป็นโมฮ็อกนะครับผม เอาชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์ไปได้นะครับโอ้ ฝีมือจริงๆครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ